นางอารีมูลมณีอายุ สี่สิบเก้า ปีเภสัชกรโรงพยาบาลอำเภอคงอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.คงนะครับ ถูกกลุ่มมิจฉาชีพแฮ็กข้อมูลโทรศัพท์มือถือแล้วโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร โดยก่อนเกิดเหตุมีคนโทรศัพท์เข้ามาอ้างตัวเป็นพนักงานจากผู้ให้บริการสัญญาณโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่งแจ้งว่ามีเบอร์เดียวกันกับตัวเองซ้ำสองเบอร์โดยจะเปลี่ยนแปลงเบอร์ให้ใหม่ สามารถบอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ถูกต้องทุกตัวนะครับทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อจนยอมเข้าไปแก้ไขระบบในโทรศัพท์มือถือ และส่งรหัสที่ได้รับกลับไปยังผู้ก่อเหตุ ต่อมาพบว่าเงินในบัญชีธนาคารออมสินของตัวเอง สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทถูกโอนออกไปยังบัญชีธนาคารที่ชื่อนายสุทธิพร โดยเหลือเงินติดบัญชีเพียง เจ็ดสิบ บาทเท่านั้น หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ของธนาคารออมสินนำเอกสารหลักฐานและพามาแจ้งความ พนักงานสอบสวนสภ.คงประสานไปยังธนาคารกสิกรไทยซึ่งเป็นบัญชีที่รับโอนเงินไปนะครับเพื่อขอยัดบัญชีแต่ว่าก็มีการถอนเงินออกไปแล้ว ขณะนี้พนักงานสอบสวนกำลังประสานกับธนาคารนะครับขอข้อมูลของเจ้าของบัญชีเงินฝากที่มีการโอนเข้าเพื่อติดตามตัวมาสอบปากคำครับ